ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเออมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องแหวนสาวลาวอีกแล้วเนาะกะมื้อนี้กับน้องแหวนก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องกะ น้องแหวนสิมาเล่าแบบเออ เรื่องทางบ้านเนาะเขาถามเนาะเออกะ ชาวบ้านเมื่อหันล่ะกับหลายๆคนเนาะเขาถามว่าเออน้องแหวนน่ะไปทำงานประเทศไทยหลายปีแล้วเนาะกะบ่ได้หยังเนาะเออเขาก็ถามแบบนี้ คือบ่ได้หยังเลยแบบเออ เงิน แบบก็บ่มีแบบนี้นะเขาก็ว่า เงินเก็บก็บ่มีหรือว่า หรือว่า อันทองก็บ่มีหรือว่ารถก็บ่มีหลายๆปีบ่เห็นได้หยังสักอย่างเลยเขาเลยเว้าแบบนี้เว้าให้น้องแหวนก็ เขาละว่าว่าเออคนอื่นเขาไปนำหลังเนาะไปด้านปีสองปีเขาได้รถได้ล่างได้ทองได้หยังใช้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเออเขาก็ว่าแบบนี้ให้น้องแหวนน้องแหวนเนาะเอ้า เกี่ยวหยังกับเฮาเนาะ มันบ่เกี่ยวกันบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องก็ ก็เรื่องของเขาอันนั้นเนาะเออ สำหรับตัวน้องแหวนว่าเรื่องของเขาเนาะอันสิให้เฮาแบบ สิให้เฮาแบบ อ่าไปหาคือเขาหรือว่าเฮ็ดคือเขามันก็บ่แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็แบบหาเช้ากินค่ำเนาะได้เงินเดือนส่ำใดเฮาก็เอาเนาะก็เฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดแบบ เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเขามานำหลังเขาไปเฮ็ดหยังเนาะว่าคือได้เงินไวว่าปานนั้นว่าได้รถได้รางได้ทองได้หยังเนาะเพราะว่า เขาเขาสิรวยเขาหยังก็แล้วแต่เขาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับน้องแหวนเนาะเพราะว่าน้องแหวนก็แบบ อันน้องแหวนก็เฮ็ดงานของน้องแหวนเนาะก็บ่เกี่ยวเนาะเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดงาน แบบนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานแบบว่าเออไปขายโตบ่ไปแบบไปเฮ็ดแนวผิดกฎหมายบ่อิหยังบ่แบบนั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็แนวมันได้เงินไวเนาะเขาก็สิรวยทางลัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ จั่งใดล่ะ ก็น้องแหวนก็แบบคิดว่าก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดคือเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องแหวนก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาเฮ็ดหยังเพราะว่าเขามามาเฮ็ดงานนำหลังเนาะรับปีสองปีเขาก็ได้ทุกอย่างก็บ่ฮู้แล้วอันนี้นี่เขาเฮ็ดหยังสำหรับน้องแหวนก็บ่ฮู้เนาะก็สิเว้าให้เขาน้องแหวนก็บ่บ่คงสิบ่บ่กล้าเว้าเนาะคงสิบ่บ่บ่นอกจากว่าไปไปหาเว้าให้เขาแบบนั้นแบบนี้เนาะเฮ็ดผิดนั่นนี่เนาะเฮาก็บ่ฮู้อันนี้แต่สำหรับตัวน้องแหวนเนาะน้องแหวนก็แบบเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานแบบทุจริตเฮ็ดงานแบบเออได้เงินเดือนส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแบบได้แล้วก็ส่งเมื่อบ้านช่วยพ่อช่วยแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดคือเขาเนาะเออเขาสิเฮ็ดหยังก็ยากเขาสิได้เงินเดือนหลายก็ยากเนาะอันนั้นมันเป็นเงินของเขาเนาะอันนั้นมันเป็นรถเป็นเงินของเขาเนาะสำหรับเฮาเฮาบ่เกี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาหาได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นเนาะอย่างน้อยก็ได้ช่วยพ่อช่วยแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซื้อมักเพชรซื้อมักซื้อเพชรซื้อเกลือเนาะอยู่บ้านเนาะจ่ายค่าฟอกค่าไฟเนาะก็บ่จำเป็นต้องแบบไปเฮ็ดคือเขาเนาะเฮาหาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถึงน้องแหวนสิมาหลายปีก็ ก็บ่ได้ก็ย่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็ต้องแบบค่อยๆเก็บค่อยๆหาไปถึงสิบ่ได้ส่ำเขาถึงสิบ่รวยส่ำเขาก็ย่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พออยู่พอกินก็พอแล้วเนาะก็ น้องแหวนก็ ก็บ่ได้คิดหยังหลายก็แค่ว่าเออเป็นหยังต้องแบบ ต้องเอาคนอื่นมาเว้าแบบเปรียบเทียบกับเฮาแบบเออ เพื่อหยังแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ เฮาก็แบบ จำเป็นต้องเฮ็ดคือเขาบ่จำเป็นต้องหาแบบเขาบ่เออ ก็ เฮาก็บ่ฮู้คือเฮาว่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเขาไปหาแบบใดเฮาก็บ่จำเป็นดอกเฮาก็หาเฮ็ดงานคือเฮาเฮ็ดประจำนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือน้องแหวนว่าเลยได้ส่ำใดน้องแหวนก็บ่เคยเสียใจดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะก็และก็ ขึ้นอยู่กับเฮาเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาหาเนาะเฮาสิเก็บเงินได้ส่ำใดก็แล้วแต่เฮาเนาะอันนี้เฮาไว้ว่า เฮาก็บ่ได้ไปประกาศว่าเฮามีเงินเก็บเท่านั้นเท่านี้เฮาบ่ได้ไปไปประกาศได้เท่าใดเฮาก็เอาส่ำนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสิบ่ได้สิบ่ได้ไปแบบอวดร่ำอวดรวยเนาะน้องแหวนก็แบบ ว่าก็ คือว่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อก็น้องแหวนก็แบบ หางานหาเงินคนเดียวเนาะก็แบบ แบบเบิดครอบครัวก็คือว่า ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบบบ่มีเสาหลักครอบครัวก็คือน้องแหวนนี่แหละเนาะเป็นเสาหลักครอบครัวของทุกมื้อนี้ตั้งแต่เสาหลักครอบครัวเพิ่น ก็คือว่าเพิ่นบ่อยู่แล้วแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องก็น้องแหวนก็แบบว่า หาเงินคนเดียวส่งเมื่อบ้านแบบนี้นะก็ทางบ้านแบบ แบบเป็นอย่างทุกอย่างนะพ่อแม่พี่น้องค่าไฟค่าไฟก็ต้องแบบน้องแหวนก็ต้องส่งเมื่อใช้แบบ ซื้อเพชรซื้อเกลือแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องก็แบบ คือว่าเนาะแม่เพิ่นก็แบบเฒ่าแล้วนะแบบน้องแหวนก็ต้องส่งให้ตลอดเนาะก็ส่งกับมันก็แบบ ส่งกับน้องแหวนก็ส่งแบบเทื่อนึงแบบ สองสามเดือนเทื่อแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้อง สองสามเดือนเทื่อนึงก็ส่งแบบน้ำมื่นน้ำใดแบบเพิ่นก็ใช้หลายเดือนได้พ่อแม่พี่น้องใช้จนแบบว่าห้าหกเจ็ดเดือนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นใช้เพราะว่าเพิ่นก็ใช้ประหยัดเนาะ ก็เพิ่นก็คิดเห็นเฮาเนาะหาเงินผู้เดียวเนาะมันก็เมื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็น้องแหวนก็บ่เคยคิดแบบบ่เคยคิดท้อดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องแหวนคิดแค่ว่าเออ ถึงน้องแหวนสิเหนื่อยแต่ว่าให้แม่ได้ให้แม่ให้ให้แม่ได้ใช้เงินให้ญาติพี่น้องได้สบายก็พอแล้วสำหรับตัวน้องแหวนบ่ได้หยังก็ญาติน้องแหวนบ่ได้คิดอันนี้น้องแหวนคิดแค่ว่าให้ครอบครัวได้ครอบครัวได้อยู่แหวนก็ภูมิใจแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะให้แม่ได้แบบซื้อนั่นซื้อนี่กินแบบใช้นั่นใช้นี่ก็น้องแหวนก็ภูมิใจแล้วก็มีแฮงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องแหวนสิแบบ แต่ถ้าแบบสิแบบสิสิเฮ็ดตามเขาก็น้องแหวนก็เฮ็ดบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องแบบ อีหยังวะแบบอืมเข้าไปแล้วเขาแบบได้ผัวเฒ่าแบบนี้นั่นแล้วเขามีก็มาหาผัวเฒ่าเลี้ยงเลยเอ้า ก็สักสิไปหาจังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ สมมุติว่าเฮาหาเนาะเขาบ่มักเฮาเนาะผัวเฒ่าก็แล้วแต่บุญวาสนาได้สิได้เขาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่แม่นว่าเออได้ บ่แม่นว่าเออคนเฒ่าเฮาแบบเป็นเด็กน้อยแล้วอะแบบแบบคือสิหาเราแบบเขาสิมักแบบไปหาเขาแล้วเขามักเลยมันบ่แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แล้วแต่ถูกสายตาเขาเนาะคนเฒ่าก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องอืมเขาแบบได้คนเฒ่าแล้วแบบ เออเขามาเลี้ยงแบบนั้นแบบนี้เนาะสบายแบบนั้นแบบนี้เออบ่ต้องเฮ็ดหยังแบบนั้นนี้โอ้ยอย่าดอกพ่อแม่พี่น้องเฮามีมือมีตีนเนาะเฮาก็หาเอาเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่จำเป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่จำเป็นต้องหาคือเขาเนาะบ่จำเป็นต้องเฮ็ดคือเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเออ อืม ก็ อันถ้าสิให้น้องแหวนแบบไปเป็นเมียน้อยเขาหรือว่าไปเป็น อัน หรือว่า ไปหาผัวเฒ่าเพื่อให้เขาเลี้ยง น้องแหวนบ่เอาดอกพ่อแม่พี่น้องน้องแหวนก็แบบเฮ็ดงานทุจริตแบบนี้ดีกว่าเนาะแบบหาด้วยมือทั้งสองมือมือตีนเฮานี่แหละเนาะดีที่สุดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ น้องแหวนแบบ ก็บ่ได้คิดหยังหลายแต่น้องแหวนก็หาได้เท่าที่น้องแหวนหาเนาะก็น้องแหวนก็ช่วยได้เท่าที่น้องแหวนช่วยเนาะครอบครัวเนาะแต่แนวใดก็ ก็อยากสิช่วยหลายเฮาก็บ่มีเนาะก็ช่วยส่ำที่เฮามีนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะครอบครัวก็ได้หาแบบเดือนจงเดือนเวลาเขาเดือดร้อนเฮาก็ช่วยเขาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น้องแหวนก็ บ่เคยเสียใจดอกที่เขาเว้าแต่ก็น้องแหวนก็คิดแค่ว่าเออเป็นหยังต้องเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบเนาะถึงน้องแหวนสิมาเฮ็ดหลายปีน้องแหวนก็แบบ ก็แบบ ก็คือว่าเนาะคนเฮากว่าสิแบบผ่านมาจุดนี้ได้ก็ต้องเจออุปสรรคหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่แม่นว่ามาปุ๊บปั๊บสิได้เงินเดือนหลายมาปุ๊บปั๊บสิมีเงินเก็บหลายเนาะเฮาต้องผ่านอิหยังมากมายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง จักห้องเช่าแน่ค่าอยู่ค่ากินแน่เนาะซื้อหั้นซื้อนี่แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกว่าสิเก็บได้หมื่นสองหมื่นมันบ่ได้ง่ายเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออเงินเดือนเฮาก็แบบว่าคือว่าเฮาแบบคือว่าเฮาแบบเป็นคนต่างด้าวเฮาก็บ่ได้มีเงินเดือนหลายคือเขาเนาะบ่ได้ว่าสิได้เงินแบบสิได้รายวันแบบว่าวันละห้าสี่ห้าร้อยเนาะสำหรับสาวลาวก็แบบเออก็เคยได้เนาะขนาด อัน แต่ก่อนเนาะสาวลาวแบบบ่มีบัตรเข้ามาเฮ็ดก็ได้เงินเดือน ได้เอาเป็นรายวันเอาซะวันละร้อยห้าสิบนี่แหละพ่อแม่พี่น้องค่ะปัจจุบันนี่ก็ประมาณวันละสองร้อยกว่าบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หลายดอกก็ แต่ก็พอช่วยเหลือพอพอช่วยเหลือครอบครัวได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเวลาเพิ่นเดือดร้อนเนาะเพิ่นก็โทรมาขอมาหยังก็ก็ภูมิใจพ่อแม่พี่น้องแบบเฮาก็จะได้ช่วยเหลือเพิ่นก็น้องแหวนก็บ่เคยแบบ น้อยใจดอกเนาะที่เขาเว้าแต่ก็น้องแหวนก็สิสู้แบบสิเฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ เออ มีบ่มีก็ยากขอแค่แบบพออยู่พอกินก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้องอืมสิแบบ แบบ บ่มีแบบถึงมีก็แบบบ่ได้รวยส่ำเขานะแต่ก็พอใช้พอหยังก็พอแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น้องแหวนก็บ่มีไผดอกบ่อยากรวยแต่ก็คิดว่าเออเฮาแบบ คนในโลกนี้บ่มีไผบ่อยากรวยเนาะแต่ก็เฮาแบบ เฮ็ดแนวใดล่ะบ่มันก็บุญวาสนาได้ส่ำนี้เนาะก็เฮ็ดเอาส่ำนี้ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ ก็น้องแหวนเขาเว้าก็แบบ บางครั้งก็มีชวนคิดอยู่ประมาณแบบแบบว่าเมื่อยบ่แบบก็เมื่อยพ่อแม่พี่น้องแบบเฮาก็แบบว่ามาเฮ็ดงานหลายปีก็บ่ได้หยังสักอย่างเมื่อยแต่ก็ แต่ก็คิดเห็นหน้าแม่หน้าครอบครัวก็แบบก็ต้องสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องก็คิดไปมุมนึงก็สร้างแบบคิดว่าอืมก็ยากเขาดอกเขาเว้าไม่เว้าเขาก็ยากเนาะคนอื่นเนาะเขาก็บ่ได้หาข้าวหาน้ำให้เรากินเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาหาเองเบิดทุกอย่างเนาะ เฮาก็แบบ จั่งใดเฮาก็แบบ คิดแต่ว่าเออเฮาหาเงินให้พ่อแม่ก็พอแล้วเนาะ พี่น้อง ก็ ถึงน้องแหวนสิบ่แบบบ่มีประสบการณ์หยังหลายเนาะแต่น้องแหวนก็ ภูมิใจพ่อแม่พี่น้องแบบ น้องแหวนได้มาหาเงินเนาะน้องแหวนมาแต่น้อยๆน้องแหวนได้หาเงินแบบเลี้ยงครอบครัวเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะแต่จึงบ่หลายก็คือว่าอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องแหวนก็บ่เคยเสียใจแต่ก็ต้องสู้ต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ จั่งใดก็แบบ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ถ้าบ่ถูกใจก็ เลื่อนผ่านได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเด้อน้องแหวนก็แค่แบบมาเว้าแบบ ความรู้สึกตัวเองนะพ่อแม่พี่น้องแบบถึกแบบถึกเขาถามแบบถึกเขาเว้าให้แบบนั้นแบบนี้นะแบบอ่ามาประเทศไทยหลายปีแล้วแบบเป็นหยังคือแบบบ่มีหยังสักอย่างอะไรแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มันก็แบบ คือว่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนก็ต้องแบบ มี อหย่างก็ภาระหลายเนาะก็บ่แม่นว่าได้เงินเดือนแล้วเก็บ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 อย่างเดียวเนาะสิบ่ได้ส่งเมื่อบ้านสิบ่ได้เสียหันเสียนี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคนเฮาก็แบบ หาก็ต้องแบบเสียหาเสียเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีค่าใช้จ่ายหลาย ค่าน้ำค่าไฟค่านั่นค่านี่ค่ากินค่าอยู่ค่าเสื้อผมเสื้อผ้าค่าเสื้อสมองสำอางเนาะกะผู้หญิงเฮาก็ต้องซื้อเนาะแฟบสบู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอออยู่ประเทศไทยก็เฮาก็ต้องซื้อแม่นบ่ล่ะก็บ่มีถ้าเฮาบ่ซื้อแล้วไผสิซื้อให้แม่นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเออ ก็มาเฮ็ดงานเฮาก็ต้องแบบ ซื้อดอกซื้อกินอีหยังมันเนาะ บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดแบบว่าเก็บเงินอย่างเดียวเนาะเก็บเงินแบบว่า สร้างเรือนสร้างหันสร้างนี่เนาะเฮาก็แบบค่อยๆเก็บไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถึงสิบ่ได้คือเขาก็อย่าเนาะบ่ได้ไวว่าคือเขาก็อย่าแต่ก็ค่อยๆไปเนาะอ่าค่าเรื่องส่วนก็บ่ได้ก็บ่เสียใจดอกพ่อแม่พี่น้องขอแค่พ่อแม่ขอแค่ให้พ่อแม่เนาะได้ อัน อันซื้ออยู่ซื้อกินแบบ ก็ดีกว่าแต่ก่อนก็ยังโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ อย่างน้อยก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงมาใหญ่ละ น้องแหวนแบบบ่เคยคิดใส่ตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้องขอแค่ให้แบบครอบครัวสบายก็พอแล้วเนาะ เออเขาก็ว่าเออ แม่ก็ว่าฝากมาอย่างไรเนาะนางเนาะเออ อ่าเก็บไว้ให้ตัวเองแน่ เออประมาณนี้แม่เวลาฝากมา ก็อันนี้ว่าบ่ต้องห่วงเฮาดอกแม่ว่า เฮาหาคู่มือแนวก็หาเพื่อครอบครัวหาเพื่อเจ้าหา เจ้าอยากกินหยังก็ซื้อกินก็บอกเราแต่เราก็บ่ประหยัดพ่อแม่พี่น้องแบบ เราแบบ บ่ได้ซื้อนะพ่อแม่พี่น้องเราไว้ชื่อแบบยามจำเป็นแบบชื่อแบบเพชรเกลือแบบนี้ไว้ใจเขาบอกเขาไฟแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ซื้อสุรุ่ยสุร่ายนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอันนี้ว่าเอ้าแม่ อยากแบบบางครั้งเราก็จมอยากกินแบบมากไหมแบบเวลาเขามาขายมากงานมากนี่มากเอปปอกแอปเปิ้ลอยากกินน้ำส้มคือบ่ซื้อล่ะสิได้เงินเพิ่นละว่า สิได้หยัง ก็ตัวเองก็เฒ่าแล้วซื้อกินบ่อยากก็ซื้อกินก็ น้องเพิ่นก็ว่า ก็ย่าดอกว่าเวลาซื้อมากะบ่ได้กินดอกนางเอ้ยว่าเออหลานญาติกินเบิดเนาะก็เฮือนน้องแหวนก็มีหลานเนาะหลานเจ้าคนพุ่นเนาะเพิ่นก็ญาติกินเนาะก็เพิ่นบ่ได้กินดอกเพิ่นเห็นหลานเพิ่นก็แบบ เพิ่นเห็นหลานเพิ่นก็แบบยื่นให้เบิดแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกินบ่ลงดอกก็เลยเพิ่นก็ว่า คันหัวพ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้ล้างหน้าล้างตาต้องขอโทษขออภัยเลยมันนี่ก็ตอนเช้าเนาะ น้องแหวนเฮ็ดงานแล้วน้องแหวนก็มาเว้าเนาะจังใดก็ อืมจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกะมื้อนี้ก็น้องแหวนก็บ่มีหยังหลายดอกน้องแหวนเนาะก็มาเว้าแบบ ความรู้สึกของตัวเองนะแบบที่เขาเว้าให้นะแต่น้องแหวนก็บ่แคร์ดอกพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ ถ้าผู้ใดมักก็เข้ามากดไลค์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อน้องแหวนก็ ก็มาเว้าเพียงส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น้องแหวนก็บ่มีหยังหลายเนาะจังใดก็ เข้ามาติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วฝากมาติดตามเนาะช่องน้องแหวนเด้อกะน้องแหวนเว้าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกะน้องแหวนก็เว้าผิดๆถูกๆแหน่เพราะว่าน้องแหวนก็หาก็เปิดช่องใหม่น้องแหวนก็หายไปหลายมื้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะลงคลิปก็ยังบ่หลายเนาะกะถ้าผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดติดตามน้องแหวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกะสั่งจังใดกะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกะ ค่ะคลิปนี้ก็พอจำนี้ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อหน้าจะมาเว้าให้ฟังใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะน้องแหวนกะสิลาไปหากินข้าวกินน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ตอนเช้าเนาะ น้องแหวนกะ กะแค่แบบมาเว้าให้ฟังซื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าผู้ใดฟังกะ ถ้าถูกใจกะกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกะจังใดกะ น้องแหวนกะไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ